สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้ามนุษย์ป้ามาพาไอ้แคนตาลูปไอ้เออบ่แม่นนี่นี่นี่เมลอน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 ญี่ปุ่นจ้าเมลอนสีส้มจ้านี่จ้า <laughs> ขอโทษที่เพื่อนๆนี่ก็คือเมลอนสีส้มมนุษย์ป้ามาพาสู่เพื่อนๆกินแล้วก็มี อ่าแคนตาลูปสีทองจ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะมนุษย์ป้ามาพาสู่เพื่อนๆกินเนาะจ้ะเนาะหน้าตาเป็นสิแล้วมามาเบิ่งว่ามันสิอันใดสิแซ่บกว่ากันสิหวานแซ่บกว่ากันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมนุษย์ป้าเอาเอาเม็ดมันออกกันเด้อพาออกไปได้ครึ่งนึงแล้วเอาเม็ดออกไปได้ส่วนนึงแล้วเดี๋ยวมนุษย์ป้าเอาเม็ดออกจ้ะ เดี๋ยวมนุษย์ป้าสิมาตัดเป็นชิ้นๆให้เพื่อนๆกินเนาะ เดี๋ยวมันอันใดสิแซ่บกว่ากันจ้ะ เบิ่งเด้อเพื่อนๆเด้อ นี่จ้า นี่เอาเม็ดออกเสร็จแล้วประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆจ้า เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวมนุษย์ป้าพาเป็นชิ้นๆกันเด้อเดี๋ยวมากินนำกันเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆจ้ามนุษย์ป้าเฮ็ดเสร็จแล้วจ้าแคนตาลูปกับไอ้เมลอนจ้าเมลอนสีส้มนี่จ้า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 เบิ้งมนุษย์ป้าหั่นให้เพื่อนๆกินน้ำจ้านี่จ้า นี่จ้าเพื่อนๆจ้า สีส้มเป็นตาแซ่บเนาะจ้าเนาะมาเฮ็ดสู่เพื่อนๆกินคักๆได้นี่เนาะนี่จ้าเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆจ้ามนุษย์ป้าเอาเม็ดมันไว้ เนี่ยเนี่ยเม็ดมันไว้จะไปปลูกบ้านเฮาเนาะ <laughs> เนี่ยมากันเนี่ยเพราะว่าเฮากินแล้วเฮาคิดว่ามันต้องสิแซ่บแน่นอนเฮาก็เลยเอาเม็ดมันไว้ไปปลูกบ้านนอกเฮาเนาะมึงเด้อจ้ะเพื่อนๆเนาะมากินน้ำกันบัดนี้มา มนุษย์ป้าเฮ็ดแล้วแล้วมึงเด้อมึงเด้อ มากินมากินน้ำกันจ้า อันนี้เนาะนี่จ้ะ ท่านไออันนี้เมลไอ แครอทเมลอน <laughs> เมลอนสีส้มจ้า อ่ะกินเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อืม เมลอนสีส้ม หวานนุ่มจ้ะ มาเบิ่งมาเบิ่งเมลอนนั่นไอ้แคนตาลูปสีใหญ่ สีเหลืองเนาะจ้ะเนาะที่เปลือกมันเป็นสีเหลืองๆน่ะจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ้า ที่เปลือกมันเป็นสีเหลืองๆจังสิจ้ะ อันนี้แคนตาลูป สี สีทองจ้ะนี่จ้ะ กรอบกันเพื่อนๆ มันสิกรอบ เนี่ยแคนตาลูปสีเหลืองทองเนี่ยสิกรอบจ้ะ กรอบหวานคือกันจ้ะ อืม หวานกรอบ ครับ ถ้าเบิ่งเมลอนสีส้มแล้วบัดเนาะ อืม รสสีส้มสีหวานสีหวานหนักกว่าอยู่ นิดนึง หวานนุ่ม อันนี้หวานนุ่มจ้ะ หวานนุ่ม เมลอนสีส้มหวานนุ่มจ้ะเพื่อนๆ แซ่บแซ่บมาเด้อมากินน้ำกันจ้า ถ้าพาทุกเพื่อนๆกินข้างๆเด้อเนี่ย อืม เพื่อนๆจ้า สรุปแล้ว เมลอน เมลอนสีส้มเนี่ย สิหวานนุ่มกว่า หวานเข้มอันนี้ แคนตาลูปสีเหลืองทองนี่ สิหวานเบาๆแล้วก็หวานกรอบจ้ะ แต่หวานหวานอันนี้อันสีส้มนี่หวานกว่า สีเหลืองทองนี่หวานหน่อยนิดนึงเนาะจ้ะเนาะอ่าผู้มักแล้วแต่ผู้มักเนาะแต่มนุษย์ป้ามักทั้งสองอย่างเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจมนุษย์ป้าเนาะจ้ะเนาะโอ้แซ่บคักกินผลไม้มื้อนี่เพราะว่าเฮากินแต่ ปลาแต่หมูเห็ดเป็ดไก่มาหลายมื้อแล้วขอกินผลไม้บ้างเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆมนุษย์ป้าขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะว่ามนุษย์ป้าสิไม่เฮ็ดหยังสู่กินอีกเดี๋ยวมาเบิ่งนำมนุษย์ป้าเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณแฟนรายการสุขุสุขคนอยู่ทางบ้านนำเด้อจ้ะและเพื่อนๆแฟนชาว YouTube นำกันสุขุสุขคนจ้ามนุษย์ป้าขอลาไปก่อนเด้อจ้ะมื้อนี้อ่าสวัสดีจ้า